วันนี้เราจะมาทำเมนูเบอร์เกอร์ไก่ย่างซอสแกงเขียวหวานกันนะคะ สำหรับวัตถุดิบและเครื่องปรุงในการทำเบอร์เกอร์ไก่ย่างซอสแกงเขียวหวานนะคะ 1 เลยค่ะ ขนมปังเบอร์เกอร์ หากนักเรียนไม่มีขนมปังเบอร์เกอร์หรือซื้อไม่ได้ สามารถใช้เป็นขนมปัง ทำแซนด์วิชแทนได้ค่ะ 2. เนื้อไก่ เนื้อไก่จะเลือกเป็นเนื้ออกหรือว่าเป็นบริเวณเนื้อสะโพกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตามความชอบของนักเรียนนะคะ 3. ผักสลัด 4. ใบโหระพา 5. มะเขือเปราะ 6. พริกแกงเขียวหวานค่ะ 7. กะทิ 8. น้ำปลา และ 9. น้ำตาลปี๊บค่ะ หลังจากที่เราทราบวัตถุดิบและเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการเตรียมทั้งเครื่องใช้และตัวส่วนผสมของเราทั้งหมดนะคะ การเตรียมมะเขือเปราะนะคะ เราจะต้องหั่นขั้วออกและเอามะเขือไปล้างให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะทำการฝานมะเขือ เป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะแช่มะเขือเปราะที่ฝานเรียบร้อยไว้ในน้ำเกลือนะคะ
ต่อไปขั้นตอนในการทำซอสแกงเขียวหวานนะคะ เราจะเริ่มจากการใส่กะทิไปก่อน
จากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงลงไปค่ะ
สำหรับพริกแกงเนี่ยนักเรียนสามารถ ชิมก่อนที่จะใส่เข้าไปได้นะคะ เพื่อให้เรารู้รสชาติว่าพริกแกงของเราเนี่ย มีรสชาติเค็มหรือหวานนำนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยปรุงรสชาติของซอสเขียวหวานของเราได้ง่ายมากขึ้น คนให้ตัวซอสนะคะ น้ำพริกแกงเขียวหวานของเรานะคะ เข้ากัน ค่ะ เมื่อพริกแกงของเรานะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ ให้รสชาติมันจะได้ไม่โดดจนเกินไป ใส่น้ำปลานะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้น เมื่อรสชาติของนักเรียนได้แล้ว เราจะใส่ตัว มะเขือนะคะ ทีนี้เราก็จะรอให้มะเขือสุก เมื่อมะเขือเริ่มนิ่มแล้ว เราก็จะใส่ตัวใบโหระพาที่เราเด็ดเอาไว้ นะคะ แล้วเราก็คน ให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลย เมื่อเรา ทำซอสแกงเขียวหวานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะแบ่งซอสออกเป็นทั้งหมด2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเราจะตักซอสและมะเขือใบโหระพา ส่วนนี้จะเอาไว้สำหรับในการตกแต่งเบอร์เกอร์ของเรานะคะ ส่วนที่2เราจะใช้ในการหมักเนื้อไก่นะคะ เมื่อได้แล้วเราก็จะใส่เนื้อไก่เข้าไปค่ะ คนให้เนื้อไก่เข้ากับตัวซอสนะคะ จากนั้นเราก็จะตั้งกระทะเลยค่ะ เพื่อเตรียมใส่เนื้อไก่เข้าไปนะคะ พอกระทะร้อนนะคะ เราก็จะเอาไก่ที่เราหมักด้วยซอสแกงเขียวหวานนะคะ ลงไปย่างเลยค่ะ แล้วก็เราจะรอให้ด้านหนึ่งเริ่มสุกนะคะ แล้วเราก็ค่อยพลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ พอสีมันเริ่ม แล้วก็พลิกเลยค่ะ เติมซอสได้เล็กน้อยนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ดูทั้งสองข้างนะคะ ให้มีสีที่สวยงาม จากนั้นเมื่อไก่ของเราสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดไฟแล้วก็เอาไก่ขึ้นได้เลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำขนมปังนะคะ ไปปิ้งบนกระทะค่ะ แล้วเราก็จะพลิกดูนะคะว่าขนมปังเนี่ยมีความกรอบมีสีเหลืองทองหรือยัง ถ้าได้แล้วเราก็นำขนมปังขึ้นได้เลยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาจัดเสิร์ฟกันนะคะ ชั้นแรกเราก็วางขนมปังวางผักของเรานะคะ จากนั้นก็เอาตัวชิ้นไก่ของเราวางลงไป ตามด้วยซอสนะคะ ซอสแกงเขียวหวานนะคะ เราก็จะได้เบอร์เกอร์ไก่ย่างซอสแกงเขียวหวานนะคะ